เป็นมายังไงครับผมได้มาปลูกทุเรียนครับผม
อันนี้คือทดลองปลูกว่าพื้นที่เราเนี่ยสามารถปลูกพวกจากภาคตะวันออกนี้ได้ไหมก็เลยลองปลูกดู
อ๋อ ครับ
จ้ะก็เลยเออมันได้ผลผลิต
ลองลองปลูกนี่คือปลูกแบบไหนบ้างลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับผม
ก็ปลูกขุดปลูกเลยไม่ได้เตรียมดินเตรียมอะไรเลย
อ๋อ
<laughs> ขุดแล้วก็เอาลงเลยค่ะ
ลงเลย
จ้ะ
นะครับไม่ได้พูนดินไม่ได้อะไรใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ดูแต่ตามหลักเขาก็ต้องพูนดินเนาะก็ทำเขาเรียกเขาเรียกว่าทำอะไรนะทำโคกบอก
ครับผม ทำโคกให้เนาะ
เออทำโคก
อืมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านดงสวรรค์ครับตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่ครับมาอยู่ที่บ้านสวยๆตอนนี้อ่ารอบรอบสวนนะครับเราจะเห็นว่าปลูกทุเรียนเต็มเลยนะครับหลายต้นเลยนะครับแล้วก็ปีนี้ติดผลเก็บไปแล้วครับผมมาเกือบเกือบเกือบทันแล้วท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเหลือแค่สี่ต้นให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กับเจ้าของนะครับผมนี่ครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับให้แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
ค่ะชื่อจิตติมาบุญยงนะคะ
ครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
อ๋อนี่ครับพอดีคนคนปลูกเขาไม่อยู่เนาะ
ค่ะ จ้าคนปลูกไม่อยู่
อ๋อวันนี้ได้ได้ได้ขอข้อมูลนะจากแม่บ้านนะครับผมในการปลูก
<laughs> ค่ะค่ะ
นะครับอ่าทุเรียนที่ปลูกทั้งหมดนี้กี่ต้นครับ
ประมาณสี่สิบต้นค่ะ
สี่สิบต้นโอ้ปลูกมากี่ปีแล้วครับผม
ชุดแรกประมาณสี่ปีค่ะ
สี่ปี
ค่ะอันอันนี้อันนี้พันพวงมณีนะ
โอ้พันพวงมณีนะอย่างอย่างอย่างต้นนี้กี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ได้สองปีค่ะ
โอ้สองปีดูต้นสวยงามมากเลยครับผม
เออพันพวงมณีนี่
นี่ฮะ โอ้นอกนอกจากทุเรียนนี่มีต้นอะไรบ้างครับที่นี่ครับ
ปลูกเงาะเงาะโรงเรียนค่ะเงาะโรงเรียนประมาณสิบต้น
มีเงาะกี่ต้นครับ โอ้เงาะสิบต้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกล้วยกล้วยอะไรบ้างครับผม
ค่ะ กล้วยเริ่มจะหมดแล้วกล้วยกล้วยหอมทองค่ะส่วนมากลงกล้วยหอมทอง
อ๋อกล้วยหอมทอง อืมโอ้ดูต้นทุเรียนครับสวยงามนะครับผม
อันนี้อันนี้อันนี้ตัดไปแล้วอันนี้ติดหกลูก
โอ้ต้นนี้ต้นนี้หกลูก
จ้ะ เออตัดแล้ว
ต้นนี้ประมาณกี่ปีครับต้นนี้
ตอนนี้สามปีค่ะ
โอ้สามปีติดหกลูก
จ้ะ
นะครับตัดไปแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่เหลือครับผม
<laughs> มาไม่ทัน
<laughs> เนี่ยอ่าเป็นมายังไงครับผมได้มาปลูกทุเรียนครับผม
อันนี้คือทดลองปลูกว่าพื้นที่เราเนี่ยสามารถปลูกพวกจากภาคตะวันออกนี้ได้ไหมก็เลยลองปลูกดู
อ๋อ ครับ
จ้ะก็เลยเออมันได้ผลผลิต
ลองลองปลูกนี่คือปลูกแบบไหนบ้างลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับผม
ก็ปลูกขุดปลูกเลยไม่ได้เตรียมดินเตรียมอะไรเลย
อ๋อ
<laughs> ขุดแล้วก็เอาลงเลยค่ะ
ลงเลย
จ้ะ
นะครับไม่ได้พูนดินไม่ได้อะไรใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ดูแต่ตามหลักเขาก็ต้องพูนดินเนาะก็ทำเขาเขาเรียกว่าทำอะไรนะทำโคกบอก
ครับผม ทำโคกให้เนาะ
เออทำโคก
อืม
อันนี้สงสัยไหมคะทำไมปลูกสองต้น <laughs> ตอนแรกมันจะตาย
โอ้อันนี้ปลูกสองต้น ครับผม
ก็เลยเอาลองมาปลูกอีกต้นหนึ่งมันก็เลยรอดทั้งสองต้น
อ๋อแปลว่าต้นเป็นต้นแปดเลยนะต้นนี้ นี่ครับสองต้นก็สามารถเกิดได้เหมือนกัน
เออ
นะครับจุดเริ่มต้นเริ่มแรกคือลองทดลองปลูกเนาะ
จ้าทดลองปลูก
อืม ครับผมนี่ครับ
นี่มาดู
ก็ระยะปลูกคือ ระยะขนาดแค่ไหนบ้างกว้างยาว หรือว่าปลูก
ตามตามหลักแล้วมันต้องหกเมตรคูณหกเมตรน่ะหกคูณหกหรือแปดคูณแปด
ครับ ครับ
แต่อันนี้อันนี้เป็นการทดลองปลูกก็ขุดใส่ไปเลยไม่ได้วัดไม่ได้
อ๋อก็คือปลูกปลูกปลูกไปเลยเนาะ
<laughs> จ้า
อืม
เนี่ยเนี่ยต้นนี้สมบูรณ์ที่สุด
โอ้มาดูต้นนี้ใหญ่มากเลยอย่างต้นใหญ่นี่กี่ปีครับ
ต้นนี้สี่ปีกว่า
โอ้สี่ปีครับ
เข้าเข้าห้าปี
ติดผลเยอะไหมครับผม
ได้สามลูกแต่ลูกละหกกิโล
สามลูก โอ้ลูกใหญ่เลย
ห้ากิโลหกกิโล
โอ้ลูกใหญ่นะครับ
จ้ะ
ท่านผู้ชมครับ
จากเยอะ
เออมาดูต้นนี้ครับต้นใหญ่มากเลยครับโอ้สมบูรณ์มากนะครับ
อืม
เรามาก็ไม่เห็นผลหมดแล้ว
<laughs> เสียดาย
<laughs> เดี๋ยวเสียดายนะครับเดี๋ยวปีหน้าค่อยมาดูเนาะ
เออต้นนี้สมบูรณ์
โอ้ ต้นนี้สมบูรณ์มากเลยครับผมดูต้นสวยงาม
จ้ะ
นะครับ อย่างน้ำน้ำนี้ตอนนี้ให้ยังไงบ้างครับน้ำครับใช้น้ำแบบไหนครับ
น้ำน้ำใช้น้ำดิบอะค่ะน้ำสะน้ำ
โอ้
น้ำหนองใหญ่เนี่ย
ท่านผู้ชมดูครับฝั่งนู้นจะเป็นหนองน้ำใหญ่
location ดีมาก
นะครับสวยงามนะครับอาจจะเป็นใกล้หนองน้ำก็ได้ที่ทำให้ดินตัวนี้ สามารถปลูกทุเรียนได้ครับผม น้ำก็จะเป็นสปริงเกอร์ใช่ไหมครับที่เห็นอยู่ข้างล่าง
จ้าสปริงเกอร์
อ๋อใช้สปริงเกอร์นะครับ
จ้ะ ดูดน้ำสระมาใช้
ดูดน้ำสระมาใช้เลยนะครับ
จ้ะ
อืมมาดูกล้วยนะครับ นี่ครับเป็นกล้วย
หอมทอง
หอมทองนะครับ ดูครับนับดูกี่หวีนะครับสามสี่หวีแล้วครับผม อันนี้ก็อาจจะเป็นพืชพี่เลี้ยงเนาะ
ปลูก ปลูก ปลูกทุกอย่าง
ปลูกทุกอย่างเลยนะ
ที่กินได้
ครับ
โนโนโนมังคุดมังคุดที่ก็มีได้
อ๋อไปดูมังคุดก่อนมา
เราก็ปลูกพร้อมกันทำไมต้นมันไม่ไม่ใหญ่
อ๋อ มังคุดนี่กี่ปีนะครับ
<laughs> สามปี
มังคุดสามปีนะครับดูครับ โอ้นี่มังคุดนะครับ
มังคุดก็สามารถปลูกได้
มังคุดนี่ติดผลยังครับ
ยังจ้ะ
ยังเนาะ
อืม
อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับเนาะเจ้าของจะทำการ ทำ ระบายน้ำเนาะ
จ้ะเป็นร่องน้ำเพราะว่าเราไม่
เพราะว่า เผื่อหน้าฝนมามันมันจะขังใช่ไหมครับ
อืมกลัวมันขังกลัวมันท่วม
อืม
อืม
ก็จะขุดเป็นเหมือนคลองไส้ไก่น้อยๆนะครับรอบเลยครับ
เพราะเราไม่เราไม่ได้ทำโคก
รอบๆเลย อืม
ปกติก็ต้องทำโคกมันก่อนปลูกอ่ะ
ครับผม
เนี่ยต้นนั้นยังเหลืออยู่สี่ลูก
โน่เดี๋ยวเราไปดูผลครับมีให้เห็นอยู่สี่ลูก
อันนี้ อันนี้มันออกหลังชุดหลัง
อ๋ออันนี้พันธุ์อะไรครับที่ออกหลังสุดนี่
อันนี้หมอนทองจ้ะ
หมอนทองนะครับ โอ้นี่สี่ลูกครับตอนนี้มีคนจองยังครับ
จองหมดแล้วค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าผลผลิตที่ติดตอนนี้มีคนจองเรียบร้อยหมดแล้วครับ
<laughs> จองล่วงหน้ามีแต่จองล่วงหน้า
นะครับต้นที่ตัดที่ผ่านมานี่คือติดกี่ผลกี่ต้นนะครับปีนี้
ติดประมาณเกือบสิบต้นอยู่แต่ว่ามันต้นหนึ่งมันสามลูกสี่ลูกอย่างเงี้ยหกลูก
เกือบสิบต้น อ๋อ ครับ ครับ
เออมันได้อยู่ประมาณ เกือบสามสิบลูกอะ
อ๋อ
ถ้ารวมกับพวกเนี้ยเกือบสามสิบ
แล้วสามสิบลูกนี่คือจองหมดเรียบร้อย
จองหมดเรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> ใครมาสวนก็ไม่ได้กินนะครับ ต้องรอปีหน้าเนาะ
<laughs> จ้าต้องรอปีหน้าปีหน้าก็ลุ้นให้ติดเยอะๆจะได้ชิมรสชาติทุเรียนบ้านเรา
อืม ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวเราอ่าทุเรียนบ้านเรานะครับทุเรียนของตัวเองได้กินแล้วรสชาติเป็นไงบ้างลองลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เออ มัน
มันเลยอืม
อร่อยเนื้อเยอะมากอย่างนี้เลย
โอ้
เนื้อแบบอุ้ยเม็ดเล็กๆเอง
ครับ
จ้าอร่อยรสชาติอร่อย
อืม
หวานมัน
ครับ
จ้า
เนี่ยครับเจ้าของ confirm นะครับผม
จ้า
อย่างสายพันธุ์นี่คือไปเอาจากต้นจากที่ไหนมาครับ
ปกติที่พี่ปลูกเนี่ยพี่ก็ซื้อตามงานเกษตรเขาอะ
อืมครับ
ที่เขาจัดงานเกษตรอะ
ครับ
พี่ก็ไปซื้อมาปลูกแต่แต่พันธุ์ที่พี่จะเตรียมไปปลูกที่ ขวาวสินรินทร์พี่ไปเอาที่จันทบุรี
ครับ อ๋อ
จ้า
ครับตอนนี้ลงปลูกเพิ่มอีกกี่ต้นนี่
ก็กะว่าสองร้อยต้น
โอ้สองร้อยต้นเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผม
จ้า พื้นที่พื้นที่สิบสองไร่พื้นที่นานะแต่เราขุดเป็นเหมือนคลองแบบเหมือนโค้งลงนาน่ะ
อ๋อ ขุดเป็นคลอง ครับผม
เป็นคลอง
<coughs> อืม
รอรอติดตามทางนู้น
ครับ
เดี๋ยวได้ไปดูอีก
โอเคนี่ครับ
จ้า
ใครอยากกินทุเรียนนะครับต่อไปเยอะแยะเลยครับผม
ปีหน้ารอชิม
ครับผมนี่ฮะเยอะแยะมากมายดูต้นกำลังสวยงามนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่องนะครับเป็นร่องน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำออกนะครับ นี่ฮะ
ไม่ให้น้ำขัง
อ๋อ
จ้า
อ่าอย่างแรกๆเลยครับที่ปลูกแรกๆเลยนะครับชาวบ้านเห็นเขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาว่า
คนรอบข้าง
เขาว่าพากันปลูกทำไมซื้อกินอ่ะดีกว่าปลูกไปปลูกไม่รอดหรอก
อ๋อ <laughs> ครับ <laughs>
<laughs> เผอิญปลูกรอด
อืม อ๋อเป็นไงบ้างหลังจากที่เราปลูกรอดแล้วคนในบ้านรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เออเขาก็จองเงินเขาอยากชิมรสชาตินะเขาก็เออ
อ๋อ
อยากชิมทุเรียนรสชาติบ้านเรานะมันเป็นยังไง
ครับ อืม
อืมเขาก็
แล้วมีคนตามปลูกเยอะไหมครับตอนนี้ครับในหมู่บ้าน
ก็มีมีป้าสวนตรงนี้
ครับ
บ้านนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ป้า บ้านตรงนั้นอ่ะ
อืม
แกก็ปลูกลงเยอะอยู่เกือบยี่สิบต้น
ครับ โอ้ปลูกตาม
หลังบ้านแกก็ยังปลูกได้เลยยังรอดเลยปีหนึ่งยังสูง
ครับ อืม ครับ
จ้ะ
ก็แปลว่าดินพื้นที่ตรงนี้สามารถปลูกได้
จ้า
นะครับ นี่ครับจากการศึกษาเรียนรู้นะปลูกลองปลูกถ้าลองปลูกดูนะครับปรากฏว่าได้กินจริงนะครับติดจริงนะครับ
อืม
อาการปลูกแรกๆนี่มีมีตายไหมครับมีตายไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับ
ทุเรียนคือเรียนไม่จบหรอกมันมีปัญหามาทุกช่วงอายุของมันเลย
อ๋อ ครับ
จ้ะ เราก็ศึกษา
อืม
YouTube บ้างไปดูงานที่ศรีสะเกษบ้างจันทร์บ้างอย่างเงี้ยนะ
อ๋อไปดูงานด้วยนะครับ
จ้า
นี่ครับ
ไปถามพอดีที่จันทบุรีก็ไปเที่ยวแล้วก็เข้าไปถาม เจ้าของสวนเขาเขาก็ให้ความรู้ดีนะ
ครับ อ๋อ
จ้า
นี่ครับความรู้
เราก็เอามาปรับใช้กับ พื้นที่เรา
ครับผมความรู้บางทีเราก็ต้องไปหาจากเจ้าของสวนด้วยเนาะบางทีดู YouTube เขาบอกไม่หมดเนาะ
จ้า จ้า YouTube บ้าง จ้า
ก็ต้องไปศึกษาด้วยจากที่อื่น
เพราะว่าถ้าเราเจอปัญหาเนี่ย เราก็ต้องศึกษาเองอะ
ครับผม
อย่างที่เขาว่าอะไรนะทุเรียนคือเรียนไม่จบนะ
ใช่ทุเรียนเรียนไม่จบเลยนะครับ
เออ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
จ้า
นี่ครับสวยงามเลยครับท่านผู้ชมครับ
ปีนี้ได้เห็นแค่สี่ลูก
ตอนนี้ก็ใครอยากมาถ่ายรูปก็มาได้นะครับเหลือสี่ลูกนะครับแต่ไม่สามารถซื้อได้นะครับเพราะจองหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
รอปีหน้า
รอปีหน้านะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบสวนนะครับรอบบ้านนะครับ เต็มไปด้วยต้นทุเรียนไม้ผลนั่นเองนะครับกับชาวบ้านคนอื่นเขาปลูกอย่างอื่นนะครับแต่ที่นี่ทดลองปลูกทุเรียนแล้วก็ทุเรียนเต็มบ้านเลยครับท่านผู้ชมครับ มองทางไหนก็มีแต่ต้นทุเรียนนะครับ
จ้ะ
มีมีกี่สายพันธุ์นะที่ปลูกที่นี่ครับ
กี่สายพันธุ์นะมีหมอนทองชะนีไข่
หมอนทอง อ๋อ
นกกระจิบ
ครับ
พวงมณีก้านยาว
ครับ
ปลูกห้า
เอาอย่างได้ได้ข่าวว่านกกระจิบนี่คือกินแล้วนะครับผลผลิตผลเป็นไงบ้างครับรสชาติครับ
รสชาติอุ้ยหวานมันมาก
อ๋อ
เนื้อนี่เหลือง
ครับ
จ้าอร่อยแต่แต่นกกระจิบนี่เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่แล้วผลมันใหญ่ไหมครับ
สามกิโลค่ะ
โอ้สามกิโลก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
จ้า สามกิโลได้ได้ได้สองลูกปีนี้
อืม ครับผม
ชะนีไข่ก็ได้ชิมแล้ว
ครับ
อร่อยมาก
อืม
<laughs> เนื้อเยอะมาก
ครับ
ลูกห้ากิโลเนี่ยได้เนื้อสองกิโลครึ่ง
อืม นี่ครับมัน
ได้เยอะ
มันเป็นความภูมิใจนะครับที่เราปลูกแล้วได้กินเนาะ
จ้ะ
ได้กินผลผลิตของตัวเองนะครับผม นะครับแล้วอย่างการการตัดหญ้านี่คือตัดเครื่องหรือว่าถอนเอาหรือว่าแบบไหนครับ
ตัดเครื่องค่ะเพราะว่าเห็นที่เรา
ตัดเครื่องเอา
รู้มาเขาไม่ให้ถอนอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่า รากทุเรียนอ่ะมันจะขึ้นข้างบนนะมันจะหากินแบบข้างบนนะเขาไม่ให้ถอนมันจะโดนราก
ครับ อืม ครับ
ต้องใช้เครื่อง ตัด
ใช้เครื่องตัดเอาแต่หญ้าเราก็ให้ขึ้นแบบนี้ไปเลยเนาะ
จ้ะ ถ้าไปถอนเนี่ยมันจะโดนราก
อืมแล้วการ ดูแลใส่ปุ๋ยนะครับอย่างที่นี่ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
ส่วนมากใช้ปุ๋ยทางดินคือปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์
จ้าพวกปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด
อืม
แล้วก็ขี้ค้างคาว
ครับผม
แล้วก็ปุ๋ยทางใบก็ มีบ้าง
ครับ
ก็ไม่รู้เขาใช้สูตรไหน
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าพี่พี่แฟน
ต้องถามพ่อบ้านเนาะ
จ้าพ่อบ้าน
<laughs> ต้องถามพ่อบ้านเป็นคนดูแล
<laughs> พ่อบ้านเป็นคนดูแล
ครับผมแม่บ้านรอเก็บเงินนะครับผม
<laughs>
<laughs> อนาคตคือเราเก็บเงินนะครับเพราะเดี๋ยวจะขายได้เยอะเลยนะครับ อืม นี่ฮะ ใครสนใจอยากมาชมก็มาสามารถมาชมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะบ้านดงสวรรค์
ครับผม
ตำบลทับทันอำเภอสังขะใกล้ๆเนี่ย
ถ้าใครจะมาบอกว่าชื่ออะไรนะครับมามามาบ้านชื่ออะไรนะครับ
ใกล้ บ้านบ้านดงสวรรค์
ครับเจ้าของชื่อ
พิติ๊ก
พี่ติ๊กเนาะ
จ้ะ
อ๋อมาถามได้เลยแล้วก็จะ
จ้ะนี่เข้าทางซอยหลังอบตตรงนี้ก็ได้
ครับผม
มันจะง่าย
หลังอบตทับทันเนาะ
จ้ะติดหนองน้ำสกุ
ครับขอเบอร์โทรนะเผื่อใครที่สนใจมาครับ
ศูนย์แปดแปด
ครับ
เจ็ดหนึ่งแปดห้าสองเจ็ดสี่
ครับ ครับผมใครที่อยากมาชมสวน
ก็เออมาแล้วก็ค่อย
นะครับก็โทรมาถามก่อนก็ได้นะครับว่าเอออยู่หรือไม่อยู่นะครับจะได้มาปรึกษาถูกเนาะ
จ้า อืม จ้าจ้า
เนี่ยครับก็นะครับสุรินทร์บ้านเรานะครับแต่ก่อนบางคนบอกว่าจะปลูกทุเรียนไม่ได้นะครับก็ทุกวันนี้นะครับสามารถปลูกได้
จ้า
นะครับสามารถปลูกได้อยู่ที่การศึกษาเรียนรู้เนาะ
จ้า
เราก็ศึกษาจากผู้รู้นั่นแหละนะครับ อย่างบางทีเนี่ยการที่เราทดลองทำนะครับ
หลาย
ก็เป็นเป็นเป็นครูได้เหมือนกัน
เป็นการเรียนรู้อีกอย่างหนึ่ง
ครับผมเป็นการเรียนรู้จริงเลยนะครับ
ปฏิบัติจริง
นี่ครับ จนได้ผลผลิตที่เราเห็นณตรงนี้เลย นะครับ ตำบลทับทันอำเภอสังขะนะครับ ผม นี่ครับ มีคนมาดูงานเยอะไหมครับ ผมช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็มาค่ะช่วง มาเยอะอยู่เฉพาะคนที่แบบ
อ๋อ
เขารู้ๆนะพอดียังไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่
ครับ อ๋อ <laughs> ว่าถึงออกไปก็ผลผลิตไม่มีเนาะ
<laughs> จ้ะ <laughs> เขาเขาอยากมาเขาก็อยากชิมรสชาตินะแต่มันไม่มีรอปีหน้า
อ๋อ ครับ รอปีหน้าเนาะ
ปีหน้าติดเยอะแน่นอน
ปีหน้าเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันใหม่
จ้าปีหน้า
นะครับผม
เกษตรเมืองช้างคงได้ชิมเนาะ
ใช่ครับ <laughs> โอเคเนาะ
เออ
ปีนี้ก็ขอบคุณครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาชมสวนครับผม
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าขอบคุณค่ะ